สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Honda City นะครับ คันนี้มาจาก คันนี้เป็นแอดมินเพจนะครับ Honda City ครับ คันนี้ขับมาจากอยุธยานะครับ มาติดฟิล์มนะครับ Ceramic ครับแปดสิบรอบคันเลยครับ ด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านนอกนะครับดำสนิทนะครับ ดูรอบคันครับ ที่แปดสิบนะครับ ตรงนี้แปดสิบ ดูด้านในกันครับ ด้านในนะครับฟิล์ม Ceramic แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใสชัดเคลียร์นะครับตอนนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ร้านอุดมสุขฟิล์มติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด แปด ครับ ขอบคุณครับ